สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะคะ หลายคนคงจะทราบกันดีแล้วนะคะว่าวันนี้ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาว แอฟทักษอร ซึ่งตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ก็มีพี่น้องในวงการบันเทิง เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว รวมถึงนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องคนสนิท อย่างนนกุลก็ได้โพสต์ภาพคู่ลง ไอ จี ทำเอาแฟนๆ แห่เม้นกัน ไอ จี แทบแตกเลยทีเดียว และก็ต้องยอมรับนะคะว่าในตอนนี้หลายคนก็สงสัยในความสัมพันธ์ของนนกุลและสาวแอฟทักษอรว่าทั้งสองคนสนิทกันถึงขั้นไหน เพราะที่ผ่านมานนกุลก็คอยดูแลแอฟทักษอรมาอย่างดี โดยเฉพาะในวันที่แอฟต้องการกำลังใจมากที่สุด ซึ่งในวันนี้ก็เป็นวันเกิดของสาวแอฟ หนุ่มนนกุลก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคู่ พร้อมกับอวยพรวันเกิดคุณแอฟทักษอรด้วย โดยระบุข้อความว่า Happy Birthday ครับ พร้อมแท็กไปที่ ไอ จี ของคุณแอฟทักษอร ทำเอาแฟนๆ เข้ามาแซวกันสนั่นเลยทีเดียว เพราะภาพที่นนกุลโพสต์นั้นเป็นภาพที่ทั้งคู่ใส่หมวกเหมือนกัน และชุดที่ใส่ก็เป็นโทนสีคล้ายกันอีกด้วย และต่อมาก็ทำเอาแฟนๆ ด้อมส้มกรี๊ดกัน ไอ จี แทบแตกเลยทีเดียวจ้า เพราะล่าสุดทางด้านของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะตอนนี้ แต่ก็ได้ส่งดอกไม้ช่อโต สีขาว ส่งตรงมาให้คุณแอฟในวันเกิด โดยคุณแอฟได้โพสต์ภาพช่อดอกไม้ในสตอรี่ ไอ จี พร้อมข้อความระบุว่า ขอบคุณนะคะทิม ตามด้วยอีโมจิรูปยิ้ม และทางด้านของคุณทิมพิธา ก็ได้รีสตอรี่ ไอ จี ของคุณแอฟ พร้อมกับข้อความว่า May happiness bloom in your heart all year long งานนี้บอกเลยแฟนคลับฟินกันไม่หยุดเลยทีเดียว และต้องบอกเลยค่ะว่าวันเกิดของคุณแอฟปีนี้อบอุ่นมากๆ แถมระหว่างจัดรายการก็มีโมเมนต์น่ารักที่น้องเรซซิ่ง ลูกชายสุดที่รักของคุณแพทณปภา ได้หอบลูกโป่งดอกไม้มาให้คุณแอฟทักษอรขณะที่กำลังจัดรายการอยู่ พร้อมกับหอมแก้มไปหนึ่งฟอด เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกต่อไป และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ